พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลณโรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมีการเปิดศูนย์เรียนรู้พร้อมกันทั่วประเทศจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ แห่งเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายระดับพื้นที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลเป็นศูนย์กลางเผยแพร่ความรู้ในการพัฒนาแก่ชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืนในอนาคตทั้งนี้ภายในงานมีการจัดนิทรรศการศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลจากห้าภูมิภาคเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักการทรงงานและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว